พ่อบ้านราชาปีศาจ สี่หนึ่งเก้า ฮ่า ชักน่าสนุกแล้วสิ พวกเซียนหลงนั้นเก่งในด้านควบคุมอสูรวิญญาณและอยู่ด้วยกันมาหลายปี การไปไล่อสูรวิญญาณของพวกเขามันคือการหยามเกียรติของพวกเขาดีๆนี่เอง เวลาจั่วฟานจะต่อสู้เขาก็ต้องยั่วยุศัตรูให้ลงมือก่อน จากนั้นเขาค่อยสวนกลับ และเขาจะได้กระทืบศัตรูของเขาโดยที่คนอื่นก็ว่าอะไรเขาไม่ได้ เฮ้ย เจ้าสารเลว กล้าดียังไงมาทำร้ายอสูรของข้ากันล่ะฮะ เฮ้ย พวกข้านั่น อยู่ร่วมกับกองทัพอสูรที่พวกข้าภูมิใจอยู่ตลอด ข้าทำได้เพียงเดินหน้าต่อไปและไม่อาจถอยหลังกลับไปได้ เฮ้ยเฮ้ย ฉะนั้นถ้าเจ้ามีปัญญาก็ทำให้อสูรของพวกข้าถอยไปเองแล้วกัน หืม โห เจ้านั่นไม่เลวเลยนี่ เขาใจเย็นและคิดจัดการปัญหาได้ดี หายากที่เรียกคนแบบนี้ คนผู้นี้น่าจะเป็นผู้นำของเขา เพราะคนที่จะมีความคิดความอ่านเช่นนี้ไม่อาจหาเจอได้ง่ายๆในสนามรบ <laughs> น้องชาย สายตาเจ้าดีขึ้นมากจริงๆนะ เอาจริงๆพวกข้าก็ได้เจอพวกมันมาแล้วที่นอกเมือง ก็ว่าทำไมทัพมันเดินทางช้า ที่แท้มาถูกชายผู้นั้นหยุดไว้นี่เอง แต่คนหยิ่งยโสแบบพวกมันก็ต้องเจอคนหยิ่งยโสแบบนี้แหละ สมกับสมญานามพ่อบ้านจอมอหังการแห่งเทียนจู <laughs> นี่คุณชาย ท่านจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะ ครั้งนี้จั่วฟานลงมือเองต่างหากล่ะ คุณหนู ที่ข้าพูดข้าไม่ได้จะว่าร้ายพ่อบ้านจั่วซะหน่อยนะ จริงๆ แล้วพวกข้าต่อสู้กับพวกเฉินหลงมาหลายปี เลยรู้จักพวกมันรู้ว่าพวกมันจะมาก่อเรื่องในเมืองเรา ทำให้เมื่อทราบถึงจุดนี้ภารกิจของพวกข้าจึงเป็นการเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่ข้าก็ไม่คาดคิดว่าพวกเจ้าจะชิงมาจัดการกับพวกมันซะก่อน ซึ่งก็ช่วยพวกข้าได้มากเลยล่ะ กลับกลายเป็นว่าที่พวกเขาทำตัวเจ๋อหยิ่งก็เพื่อสร้างความวุ่นวายในอาณาจักรเรา ข้าไม่คิดมาก่อนว่าจั่วฟานจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ใช่แล้วพี่ใหญ่ แล้วพวกนั้นเป็นใครบ้างท่านรู้จักไหม อืม ไม่ใช่แค่รู้จักหรอก พวกนั้นมันคู่ปรับเราเลย คนแรกที่พูดกับจั่วฟานในตอนนี้ก็คือ ลูกของจอมพลแห่งอาณาจักรเซียนหลง ถั่วป้าหลิวเฟิง อะไรนะ เขาจะลูกลูกของจอมพลคนนั้น ถั่วป้าหลิวเฟิงนั้นฉลาดหลักแหลมและกล้าหาญมาก และเขาเก่งในทุกๆด้านอีกด้วย แม้เขาจะอายุยังน้อยแต่ก็สร้างชื่อเสียงให้ทัพเฉินหลงมามากมาย พวกข้าสี่คนได้ต่อสู้กับเขาหลายครั้งหลายครา แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ทุกครั้งไป ว่ากันว่าเขาคือว่าที่จอมพลคนต่อไปเลยด้วยซ้ำ หืม แล้วที่เหลือล่ะ รองมาหรือรองจากถั่วป้าหรือเฟิง กองทัพของอาณาจักรเฉินหลงจะมีกองทัพอีกแปดกองทัพ เรียกว่าผู้พิทักษ์หมาป่าทั้งแปด สลาหานผู้พิทักษ์หมาป่าที่สอง เขาเด่นด้านพลังทำลายล้าง มีข่าวลือว่าเขาใช้มือเปล่าฉีกอสูรขั้นห้าเป็นชิ้นๆได้ ผู้พิทักษ์หมาป่าเงา ฮูเหลียงชัย เขาเป็นหน่วยกองทัพที่จัดการเรื่องข่าวสารฝีมือเขาลึกลับและร้ายกาจมากทีเดียว บางทีเจ้าอาจจะไม่ได้ยินเรื่องเขา แต่หน่วยข่าวกรองของเขามีความสามารถมาก และยังมีผู้พิทักษ์หมาป่าที่สามที่เป็นพลซุ่มยิงฝีมือฉกาจ นามว่าเจอบี้ ฝีมือในการใช้เก่าทันวิญญาณขั้นหกของเขานั้น ยิ่งยิงเหล่าหัวแม่ทัพศัตรูมานับร้อยแล้ว แม้แต่ท่านจอมพลของเราก็เคยบาดเจ็บเพราะเขามาแล้ว เป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากจริงๆ อะไรกัน แม้แต่ท่านจอมพลนะหรือ ผู้พิทักษ์หมาป่าทั้งแปดล้วนเป็นยอดฝีมือระดับแดนเทพ ทั้งหมด ถ้าเจอพวกเขาในสนามรบก็ห้ามประมาทเด็ดขาด เอ๊ะ แล้วคนผู้นั้นล่ะ เขาผู้นั้นถูกเรียกว่าเป็นอาจารย์แห่งอาณาจักรเฉินหลง ฮั่นเทียโม่ ก็เทียบได้กับท่านเสนาธิการบดีจูเกอร์ซางเฟิง อะไรนะหมายความว่าเขาคนนั้นก็มีความสำคัญต่ออาณาจักรเฉินหลงมากนะสิ แล้วเขาจะเสี่ยงมาถึงอาณาจักรเทียนอยู่ที่เป็นศัตรูกันมาก่อนทำไมกันล่ะ ไม่กลัวว่าพวกเราจะกักตัวเขาไว้หรือ อาณาจักรเฉินหลงต่างจากเรา ไม่ว่าอาณาจักรเราจะมีสี่เสาหลัก แต่เสาหลักแต่ละคนก็คาดเดาไม่ได้ เช่นเดียวกันท่านพ่อบ้านของเราและท่านจูกัสสังเฟิงที่ไม่เคยไว้ใจกัน และได้ยินว่าจูกัสฉางเฟิงได้ตั้งใจไปที่อาณาจักรเฉินหลงเพื่อเจรจาสันติภาพไปตั้งนานแล้ว แต่มันก็ไม่เคยสำเร็จเลย เพราะอะไรรู้ไหม กลัวถูกหักหลังสินะ แม้ว่าท่านพ่อบุญธรรมของข้าจะไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ให้ท่านเสนาธิการบดีมาไว้ใจท่านพ่อด้วยมันก็เป็นเรื่องยาก แต่อาณาจักรเชินหลงนั้นไม่เหมือนกันตัวอย่างก็เรื่องในครั้งนี้ จอมพลตัวป้าเทียนซานกล้าส่งลูกชายของเขาพร้อมกับผู้พิทักษ์หมาป่าสามคนเข้ามาเพราะมีหันเทียนโมคอยดูแลอีกที และที่หันเทียนโมกล้าเข้ามาก็เพราะพวกเขาได้เตรียมกองทัพไว้อีกห้าล้านคนที่แนวชายแดน ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกองทัพของพวกเขาก็พร้อมจะเดินทัพเข้าโจมตีอาณาจักรเทียนหยูทันที ซึ่งพวกเขาล้วนร่วมแรงร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างดี แล้วพอกลับย้อนดูพวกเราแล้ว เอ่อ งั้นเหรอ แล้วถ้างั้น แม่นางคนสวยคนนั้นล่ะ เอ๊ะ ก็แบบนี้ไง <laughs> จบแล้วนะครับสำหรับตอน สี่หนึ่งเก้า อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ